สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้คือเก่าเช่นเคยครับสำหรับแท็กเตอร์อิเซกิโปรโมชั่นร้อนแรงร้อนแรงแบบจัดให้จัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องเกษตรกรนะฮะสำหรับมื้อนี้นะฮะบ่าวหัวหยองกับ มา คือเก่าเช่นเคยนะฮะแจ้งโปรโมชั่นสำหรับ ฉลองครบหนึ่งร้อยปีนะฮะมีส่วนลดให้ลูกค้านะฮะ ราคาพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะฮะอ่าเหมือนเขตนะฮะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะฮะท่านไหนที่กำลังมองหารถไปใช้งานจะคันนะฮะผมบอกได้เลยว่าตอนนี้นะฮะ ราคาพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับโปรโมชั่น ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีนะฮะแท็กเตอร์อิเซกินะฮะวันนี้นะฮะผมก็เลยอยากจะเชิญชวนนะฮะพี่น้องนะฮะที่กำลังมองหารถหรือต้องการรถไว้ใช้เพิ่มนะฮะผมก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรลองเปิดอกเปิดใจนะฮะมาลองดูรถแท็กเตอร์อิเซกินะฮะเปิดใจนะฮะลองศึกษาลองเบิ่งนะฮะท่านไหนที่ต้องการรายละเอียด ทักมาสอบถามทีมงานบ่าวหัวหยองได้นะฮะศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะฮะหรือสอบถามบ่าวหัวหยองโดยตรงได้นะฮะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า แปด เก้านะฮะเอาเป็นว่ามื้อนี้บ่าวหัวหยองขอฝากเล็กๆน้อยๆสำหรับโปรโมชั่นฉลองครบหนึ่งร้อยปีนะฮะวันนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ